ครับสวัสดีแฟนช่องคนขับช้างทุกทุกท่านนะครับผมนะครับเราตามต่อนะครับผมวันนี้เราไปทั้งหมดสี่ช่องนะครับผมมีช่องอซอนทินิสาน
ขอตอนถิ่นอีสานสวัสดีครับ
แล้วก็ช่อง
บ่าวอีสานที่เป็นสวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ช่องขุมทรัพย์พญานาค
ครับ สวัสดีครับผมคุณศักดิ์ชนะทิพย์พันธ์ครับ
รายงานตัวหน่อย ครับเรากำลังจะเดินทางข้ามแม่น้ำสงครามครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป ที่ปู่ สามหก
ปู่สามหกสี่
ครับผมกำลังเดินทางไปปู่สามหกสี่เด้อ ครับผม ดูบรรยากาศ เนาะ เก็บภาพบรรยากาศไปนำกัน สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนี่เขาสอดตรงนี้สอดตรงนี้
เขาเรียกเลย
นะบอกเขาเลี้ยวมาหนีตะกี้
มันตรงไปวะ
ครับตรงไปบ้านต้นนาง
โอ้เนาะเขามันเขามาเนาะ
ครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราจะถึงวัดแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่ตามเลขปู่ที่ให้ห้าเจ็ดนะครับผมที่อยู่หนองคายนะครับผมตอนนี้เรามาถึงเราจะเดินทางมาถึงแล้วเด้อนะครับผมเตรียมตัวจดเลยครับเราจะทำเป็นคลิปนะครับผมเราจะไม่ไลฟ์สดนะครับผมนะครับแล้วก็ต้องขอทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมบางช่วงบางตอนเราจะถ่ายเห็นพระได้เป็นบางช่วงเท่านั้นนะครับผมนะครับก่อนที่เราจะถ่ายทำเราได้ขออนุญาต พระอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่เข้าใจนะครับว่าเราทำไมถึงถ่ายพระนะครับผมจะอ่านคอมเมนต์ก่อนสวัสดีครับแอดได้ตัวไหนเนาะรอติดตามนะครับผมคุณนอนิดนะครับผมรอติดตามเด้อนอวิทย์ นะครับรอติดตามครับกำลังจะเดินทางไปนะครับในบ้านต่อหน้านะครับบ้านที่จะถึงนี่นะครับผมเรากำลังเดินทางไปจะถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวได้ตัวเลขแบบไหนอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำเสนอผ่านทางเป็นคลิปวิดีโอนะครับรอติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมเข้าเต็มๆนะครับห้าเจ็ดเลย
ห้าเจ็ดตัวเดียว
นะครับ ให้ห้าเจ็ดตัวเดียวนะครับ
ฮะ
คืนบ่อะไรคืนบ่มี บ่มีคืน สวัสดีครับแอดครับคนขับช้างกล้องไม่ชัดเลยโอ้ครับผมใช่ เลย ครับตัดนะครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีเนาะมันอยู่ไกลนะครับ
ครับผมอาจารย์นะครับกำลังจะไปหาอาจารย์เลยครับผม
สัญญาณไม่ค่อยดีเด้อ
อยู่ในป่า
ครับอยู่ในป่าสัญญาณไม่ค่อยดี
อ่าดูอาจารย์ฟันยังเนาะ
สัญญาณไม่ค่อยชัดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ยังไงก็อยู่เป็นผมที่เข้ามารับชมนะตอนนี้นะครับผมนะครับรอเลยนะครับผมปักหมุดรอได้เลยนะครับผมเรากำลังจะไปตามให้เด้อสำหรับปู่ห้าเจ็ดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
นั่นนะทำครับ งานเข้าแล้วนะครับ
งานเข้า
แล้วเราก็จะไปติดตามนะครับ ตาม ปู่ เดิม นะครับชื่อปู่สามหกสี่นะครับ
ครับสวัสดีครับผมช่องคนขับช้างครับ
แล้วก็งวดที่ผ่านมาให้ปู่ให้ตัวเดียวนะครับ ให้ห้าเจ็ดตัวเดียวนะครับ ห้าเจ็ดตัวเดียว เดี๋ยวรอลุ้นในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามเด้อครับ
ยังเลยครับผมผมคนคนละช่องนะครับนี่เบอร์เบอร์ผมช่องคนกับสร้างครับ
แฟนช่องเอฟซีของคนกับสั่งนะครับ ให้โชคให้ลาภ ตัวใดกันนะครับ รอติดตามนะครับผม
เมื่อกี้นี้โทรไปแล้วท่านอยู่ครับพอดีเลยครับ
โอ้ครับพระท่านได้ไปเลยครับผม
อ๋ออยู่
ปู่สามหกสี่
ปู่สามหกสี่อยู่พอดีเนาะ
อยู่ครับท่านฝันหรือยัง
ได้
คนจังหวัดอุดรครับ
ตัวท่านฝันแล้วนะครับคุณผู้ชม
โอ้จังหวัดอุบลครับ
อ๋อ
โทรเมื่อสักครู่นี้ท่านฝันแล้วนะครับ
อ๋อปู่ฝันแล้ว
ครับผม
ฝันแล้วครับคุณผู้ชมมาได้แล้ว
ฝันแล้วนะครับ
เลขตัวไหนครับเดี๋ยวรอติดตามทางคลิป
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมไลฟ์สดอยู่ครับเด้อเดี๋ยวขออนุญาตจะเข้า ครับครับ
ตะกรุดบ่ครับ
ฟ้าถนนไหม อันทำมาแค่วิกเดียวน่ะ
ถนนแล้วเลยแต่
ถนนแล้วแล้วกลับมาวันนี้ห่างแล้วจ่อย
อ๋อ
ห่างความ
ครับ
โอ้ยห่างกับห่าง ถนนห่างกับมือด้วยนี่
ครับสวัสดี เอฟซี
ไม่
เด้อครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
มันเตียสัญญาณมันก็บ่ค่อยนั่นนะครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะถึงบ้านแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปนะครับว่าพระอาจารย์แกจะอยู่หรือไม่อย่างไรถ้าไม่อยู่เราก็จะ
ผมบ่ได้ใส่ไมค์หรอกครับลางเที่ยก็ อ่ากะทันหันไป
รอเอาจนได้ตัวเลขนู่นแหละครับท่านผู้ชมนะครับ
อุดรก็บ่ได้ใส่ไมค์
เอาเน้นๆเลยจ้าครับผมเอาเน้นๆเลยครับสวัสดีนะครับผมรอมานะครับเดี๋ยวจะ
ครับ
แฮร์รี่
ทำคลิปให้เด้อ
กำลังเดินทางอยู่อุดร
นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพราะว่าเราไลฟ์สดไม่ได้ครับสัญญาณขึ้นไม่ค่อยมีนะครับผมนะครับเราจะไลฟ์สดไม่ได้ นะครับ
เดี๋ยวไป
นะครับสำหรับ
ซื้อ
ไป
เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่เด้ออย่าลืมไว้เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมในการนำเสนอนะครับผม
สร้างสร้างทางออกเฮียนไหม เรา
สิ่งสำคัญก็คือกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอเลยนะครับผม
นี่ เราเรียกนี่บ่
มองรถมอเตอร์ไซค์ออกมา
เราเรียกหมอหมอไซค์เนาะ
ครับ
ผมสิไปมื้อนี้ครับผมกำลังสิเข้าไป
ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังตามอยู่นะครับเราก็เดินทางมาถึงวัดแล้วแต่พระอาจารย์จะ
อ๋อ
อยู่หรือไม่อย่างไรนะครับผมนะครับ
อยู่ครับผมโทรไปแล้วครับ สักครู่นี้
ครับ
นี่วัด
นี่ครับเรามาทางมาถึงแล้วครับสวัสดีนะครับผมเดินทางปลอด
วัด ศรีวัดวัดโพธิ์ศรีสมพรเอ้า
วัดโพธิ์ศรีสมพร
เอ้าก็ซื้อเดียวกับวัดไอ้
เออ
นั่น
วัดปุสม
อันนี้ก็วัดวัด
อ๋อ
ครับ
วัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านตาหนังบ้านนาหนัง
หน้าหนังเดี๋ยวอ่านพี่
บ้านนาหนังนะ
เดี๋ยวอ่าน
วัด
อย่าอ่านเลย อ่านบ่ออก
อ่ะ
อ่านบอก
ที่อยู่ครับเอา
<laughs>
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับครับขอบคุณนะครับผมนะครับ
เอาเอาเอาซื้อ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
กำแพงน่าจะได้ใกล้เสร็จแล้วมั้งเวลา
สะกด
นี่
สะกดให้ผมนะครับผมย่านเขียน
เราถ่ายทำหอ พยานทำกำแพงด้วยนะ
ครับ
อยู่บ่เนาะฉันจะขันจันเพี้ยนพอดีเนี่ยบู
บุญกว้าง
อยู่อยู่ครับโทรมาแล้วครับ
โอ
โทรมาแล้วบ่
เมื่อสักครู่นี้ท่านอยู่ครับฝันแล้ว
โอไต
โอ้
ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เดี๋ยวดูกำแพงดูกำแพง
อืม
กำแพงออกคืบหน้าแล้ว
กว้าง
โอ้
เยอะเลย
อืม
จะเสร็จแล้วมั้งน่ะ
เพิ่มหน้าเยอะเลย
โกโบแหวนเนาะ
เพราะท่านสร้างกำแพงอยู่คุณผู้ชมนะ
ไม่โทสระอางองู
หลังจาก งวดที่แล้วท่านให้ห้าเจ็ดตัวเดียวนะครับ
บุญกว้าง
นั่นแหละฮะ
ห้าเจ็ดตัวเดียวเลยนะครับ
นามสกุลครับ
ถึงวัดแล้วเด้อถึงแล้ว
ห้าตัวเดียวเน้นเน้นเลยนะครับงวดที่ผ่านมา
บุญกว้างโอ้นามสกุลสะกดให้ผมเนี่ยบ่ค่อยได้ยินครับ
ถึงวัดแล้วเนาะ
จอดตรงร่มนี่แหละ
ถึงวัดแล้วนะครับถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่าง ครับ ช่างในช่างนี่เนาะ
วัดโพธิ์ศรีสมพร
ช่าง
<laughs> จอดไหนดีเรา
ก็เลยไปจอดตรงทาง
จอดลมเนาะ
การนอก
จอดร่มๆเลย
จอดลมลม
ครับผมที่อยู่ครับ
จอดมีเนี่ย หามีรถ
บ่มี โพธิ์ศรีสมพรนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดแล้วเด้อ
เลขเลขที่บ่มีบ่ครับ
ครับนี่เห็นตาเห็นเรากำลังมาปูพื้นให้
เก้าแปดเก้าหมู่บ้าน
ครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ใจ วิลล่า
นี่
วิลล่าแปดเนาะ
กุฏิหลวงปู่
กุฏิหลวงปู่อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมปักหมุดรอได้เลยเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ กำลังรับชมอยู่นะตอนนี้นะครับผมนะครับดูแลชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยได้ครับเป็นกำลังใจให้นี้
เลี่ยงทางด่วน ทางด่วนห้าเนาะ
นะครับผม ขอบคุณครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ดอนหัวล่อ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป
อันนี้ตำบลบ่ครับดอนหัวล่อ
หาตัวเลขนะครับ ว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ตอนนี้อาจารย์เนี่ยเห็นแกแล้วแกเดินออกจากนู้นไปแล้ว
เนี่ย ตำบลดอนหัวล่ออำเภอ
ครับแล้วตอนนี้กำลังต่อเครื่องมืออุปกรณ์การทำ
มาหมู่สี่เนาะ
ไลฟ์สดอยู่พี่โอถ่ายคลิปอยู่ เอา
ครับผมครับหมู่สี่
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ ตัวเลขปู่ที่เคยให้อาจารย์ที่เคยให้ห้าเจ็ดงวดที่แล้วที่แอดมินได้ลงคลิปไปนะครับผมนะครับ
ดอนหัวล่อ
เราลงให้แล้วสำหรับงวดนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมก็
จังหวัดสุรินทร์
รอชมกันนะครับผมนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสะพานบุญเท่านั้นเด้อครับผมบางช่วงมาตอนนะครับ ก็อาจจะถ่ายเห็นพระภิกษุนะครับแค่
แม่นครับ
บางช่วงนะครับ ผมเห็นเป็นตัวไม่ไม่ไม่เต็มตัวนะครับ
สามร้อยห้าสิบครับได้ได้รับของเราต้องใจให้กับไปรษณีย์
จะถ่ายเห็นเฉพาะ เฉพาะเป็นผ้าเหลืองนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราไม่ถ่ายเห็นผ้าเหลืองเลยก็
เอารหัสไปรษณีย์ให้
จะหาว่าทางช่องของเรานะโมนะโมเอาหมายถึงนะโมเอาแบบ เอาคนไหนไม่รู้มาพูดแล้วมาพูดว่าพระอาจารย์นะครับ ผมเราก็ต้องให้เห็นพระเหลืองพระอะไรด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ
นะโมตัสสะเลยบอก
สอง
แต่เราจะไม่ถ่ายเห็นหน้า เราจะไม่ถ่ายให้เห็นเป็นรูปของท่านเลยนะครับ เราจะถ่ายเห็นเฉพาะ
อ๋อ
รูปลักษณ์เฉยๆนะครับ ผมก็ไม่น่าจะเกิดความเสียหายอะไรนะครับนะครับในการ
ครับเบอร์เบอร์เบอร์โทรเบอร์นี้เนาะครับ
ถ่ายลักษณะแบบนี้นะครับ ทางพระผู้ใหญ่ท่านก็บอกมาแล้วนะครับ ว่าถ้าถ่ายลักษณะแบบนี้ไม่จะไม่เจาะจงจงแจ้ง
ครับครับอ่าไปรษณีย์เขาไปส่งเขาก็จะโทรหาก่อนนะ
ไม่เป็นไรนะครับผมนะครับไม่เป็นไรถ้าแสดงโจ่งแจ้งหมายถึงถ่ายเต็มหน้า
ของ อยู่น้ำผมตอนนี้มี
แล้วออกอภินิหารนะครับอวตรดิตนี่คือผิดวินัยสงฆ์นะครับผมแต่เราถ่ายเห็นเพียงแค่
ตะกรุดลกสร้างนะครับตะกรุดน่องสร้างอ่ะแต่แต่ว่าใน ในในตะกรุดนั่นสิมีอยู่ห่างย่างเป็นของสร้างบ้านบ้านสร้างสุรินทร์นะครับ
สบงจีวรนะครับ ได้ครับผมนิดๆหน่อยๆได้นะครับไม่ไม่ให้เห็นหน้าท่านก็ได้นะครับผมนะครับผมได้ไปสอบถาม
เป็นม้วลสารสร้างมี น่องสร้างมีงาสร้างมี
เจ้าคณะอำเภอแล้วก็ได้นะครับ ถ้าไปถ่ายเห็นเต็มตัวแล้วไปแสดงอุตรดิตถ์ไปเข้าทรง
ขนหางสร้าง
ดูชัดๆเลขปู
ไป ดิ้นไปชักลักษณะอย่างนั้นถือว่าผิดวินัยสงฆ์อย่างร้ายแรงนะครับผม
ตะ ตะกรุดเดียวครับแต่ว่าใส่ม้วลสารสร้างหาอย่าง ครับ
นะครับคณะสงฆ์บางท่านผู้ใหญ่สงฆ์ผู้ใหญ่ท่านก็จะนี้ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ จะมีตะขอตะขอสร้างน้ำนะครับตะขอสร้างแล้วก็
นะครับรอท่านผู้ชมนะครับผมท่านชมก่อนนะครับ เราจะ
มีนางกวักมือสร้าง
ทำเป็นคลิปนะครับ ผมเราจะไม่ไลฟ์สดนะครับ
มีสามอย่าง
ผมเราจะทำเป็นคลิปเราจะไม่ไลฟ์สดเพราะว่าบางช่วงบางตอนเราอาจจะต้องได้ตัดนะครับ
อ๋อเอา
ผมได้ตัดออกเราจะไลฟ์สดไม่ได้นะครับเพราะว่าบางช่วงบางตอนมันจะเป็นภาพสดแล้ว
พูดหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
มันจะเกิดความผิดพลาดมามันจะยากนะครับ
ตะขอสามเก้าเก้าครับ
ผมเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการทำเป็นคลิปวิดีโอให้ เอฟ ซี ได้ชมกันสักสิบนาทีนะครับผม
ตะขอนี่ก็เป็นแบบตะขอเพิ่นใส่
นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนกับช้างไว้เลยนะครับ
สร้างเนาะ สร้างนี่ครับ เป็นไอ้
ผมงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับ ผมห้าเจ็ดนะครับท่านให้หางเดียวด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านให้หางเดียวด้วยไม่ได้ให้หางนะครับ นะครับท่านให้แค่หางเดียวนะครับ ได้เต็มเต็มห้าเจ็ดนะครับสำหรับงวดนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไร เดี๋ยวตามชิปเด้อเดี๋ยวตามชิปนะครับถึงวัดแล้วนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณพี่เลิฟโมบายนะครับแนวทางสองสามนะครับผมขอขอเด็ดๆเนาะสวัสดีคุณพี่สุนีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมอยู่ณตอนนี้ สัญญาณเคลื่อนสัญญาณตอนอาจจะไม่ชัดเจนเด้อต้องขออภัยนะครับ ผมเพราะว่าต้องค่อนข้างที่จะขาดแคลนเหมือนกันสัญญาณคลื่นตรงนี้นะครับ ผม เราก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมหลายๆท่านนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงปู่แล้วนะครับตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับเราจะขออนุญาตทำเป็นคลิปวิดีโอให้ เอฟ ซี หลายๆท่าน ได้ชมเอานะครับเราจะไม่ถ่ายทอดสดเพราะว่าถ่ายทอดสดบางช่วงบางตอนก็จะมีรูปพระครูบาอาจารย์ติดไปด้วยมันก็จะตัดต่อไม่ได้นะครับผมนะครับแต่เราจะถ่ายเห็นเฉพาะบางช่วงบางตอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นเด้อทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ที่รับชมอยู่นะตอนนี้สองร้อยกว่าท่านนะครับผมนะครับเรานะครับเราต้องขอทำความเข้าใจในจุดนี้นะครับผมบางท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่าถ่ายเห็นพระทำไมเดี๋ยวพระท่านก็เดือดร้อนนะครับเราถ่ายเห็นได้นะครับผมนะครับเราถ่ายเห็นได้แต่เราไม่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นลักษณะใบหน้าโครงหน้าหรือรูปลักษณ์ของพระภิกษุแต่ละรูปได้นะครับผมย้ำนะครับเราจะไม่ถ่ายให้เห็นเต็มหน้าได้นอกจากว่าจะเป็นเรื่องการบอกบุญนะครับถ้าเป็นการบอกบุญนี้เราจะปล่อยให้เห็นเต็มหน้าได้หมายถึงว่าครูบาอาจารย์นะครับสถานที่บางท่านนะครับอยากจะสร้างนะครับผมก็จะ ใช้ บอกบุญเราก็จะถ่ายให้เต็มหน้าได้นะครับสำหรับใช้วิธีการบอกบุญนะครับเล่นอย่างนั้นนะครับเราถ่ายเต็มหน้าได้ถ้าลักษณะอย่างนี้เราจะไม่ขออนุญาตถ่ายเต็มหน้าเด้อ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมเฮงๆปังๆรอลุ้นเลยนะครับผมรอลุ้นเลยเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูนะครับว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรทางช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อครับพี่น้องครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผม อืมนี่ก็ คนกับช้างอย่าง
ห่วงเลข
โอ้ ครับผมสำหรับเลขสั่งกกอกนะครับผมก็ช่วงคลิปบางตอนนะครับผมคลิปมันลงได้แค่นั้นจริงๆนะครับเราก็ เดี๋ยวว่ากันเนาะครับท่านผู้ชม นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับรอได้เลยนะครับผมโอ้อยุธยาชัดเจนเนาะครับอยุธยาชัดเจนนะครับ
ขึ้นแล้ว
ครับ สวัสดีนะครับไปใส่ขาพึ่งเข้ามาอ๋อตาตามเลขปู่ที่ให้ห้าเจ็ดงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมที่ให้ห้าเจ็ดงวดที่แล้วนะครับ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
นะครับ
สิบสิบสิบคนแล้ว
ไปแล้วตัวนี้
สิบคนแล้ว
ครับเดี๋ยวเราขออนุญาตแพร่ภาพสดหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะทำเป็นวิดีโอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดปักหมุดไว้เลยนะครับเสร็จจากนี้เราไปสั่งกกอกต่อนะครับผมเสร็จจากนี้เราไปสั่งกกอกต่อนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์แกจะไปฉันเพลก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมสวัสดีนะครับ